โดด
มันไม่ใช่ละ มันไม่ละ
โอ้ย พุ้นน่ะ มันแล่นออก
มันหนัก มันบ่ใส่ใจเลย มันมีแต่ขี้อันนั้น
ปลามันแล่นออก ยกกับแม่ จักหน่อยบ่ทันมันอีก
บ่ทันอีก เบิดละ
มันยกโลด
เงียบเลย
เขาอยู่
เงียบนี่ใส่ เฮ้ย
มันบ่หลาย
เขาแอบเงียบ
โอ้ย อีบ้ามึง
ดูของมันอันนั้นจะให้มันมาหลายๆ กันเถอะ
ยกโลด ยกมาดู พอดีมันแล่นมาหั่นเด้ มันออกเห็นบ่
โอ้ย สิไปย่องซะดอกเด้อ
ถอด
เอายกเบิ่งดู มันบ่เข้าอยู่บ่พุ่นน่ะ
ก็มีก่อนเนาะ
เข้าแล้ว จนออก
พุ่นน่ะ
เฮ้ย เห็นมาแล้วยังหวานบ่มาอยู่
เฮาสิเห็นหามันอยู่
เงือดไหล
เท่
เอาแน่นะ ยกแน่นะ ยกเร็ว ออกแล้ว ออกแล้ว พุ่นน่ะ โอ้ยเนาะ
มันจนโดดออกบ่ล่ะ
มา มา
มาตึกกลางถาม มาโทรถามเรื่องกูไปเฮ็ดบุญ
โอ้ย สะดุ้งกับอยู่พี่เนาะ